สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินก็จะมีข้อมูลข่าวสารดีๆเหมาะสำหรับคนที่กำลังว่างงานหรือกำลังมองหางานทำอยู่นะคะ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะท่านผู้ชมบริษัทไทยซัมมิท พีเค เปิดรับสมัครพนักงานวุฒิม.3 ขึ้นไป รายได้ 18,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็มารับชมรับฟังรายละเอียดกันได้เลยค่ะ บริษัทไทยซัมมิท พีเค คอร์ปอเรชั่น จำกัด นิคมอุตสาหกรรมเหมราชใหม่ ตำบลตาสิทธิ์ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ผู้ผลิตอะไหล่และชิ้นส่วนยานยนต์ ได้มีการเปิดรับสมัครพนักงานโดยบริษัทพีนัท ซับคอนแทค จำกัด ใครสนใจก็มาดูรายละเอียดได้ดังนี้นะคะ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครพนักงานคือฝ่ายผลิต รายได้เฉลี่ย 17,000 บาทถึง 18,000 บาทต่อเดือน คุณสมบัติของผู้สมัคร ชายอายุ 18 ถึง 34 ปี วุฒิการศึกษาม.3 ขึ้นไป ไม่มีรอยสักนอกร่มผ้า ไม่ระเบิดหู มีการบรรจุเป็นพนักงาน รายได้และสวัสดิการที่จะได้รับ ค่าแรงวันละ 340 บาทต่อวัน ค่ากะ 80 บาทต่อวัน มีค่าอาหาร 35 บาทต่อวัน 2 ชั่วโมงขึ้นไป มีค่าข้าว และ OT 12 บาทต่อวัน มีเบี้ยขยัน 500 บาทต่อวัน รอบคิดเงินเดือน 21 และวันที่ 5 จ่ายเงินวันที่ 16 และวันที่ 6 ถึง 20 จ่ายวันที่ 1 ของเดือนถัดไป มี OT พิเศษ 20 นาทีทุกวัน มี OT วันละ 2 ชั่วโมงขึ้นไป เวลาทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์ กะเช้าเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 10 นาที กะดึกเวลา 20 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 10 นาที หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่ 0953698356 หรือ 0661480888 ได้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหางานทำอยู่นะคะ ที่ยังมีบริษัทเปิดรับสำหรับคนว่างงาน และกำลังต้องการงานทำอยู่นะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดอยู่แถวปลวกแดงหรืออยู่ละแวกใกล้เคียง ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามตามเบอร์ข้างต้นที่ให้ไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้เห็นด้วยนะคะเผื่อคนอื่นๆเดือดร้อนที่กำลังต้องการมองหางานทำอยู่นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ